สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครัวบ้านโรส มาในเมนูเนื้อย่างนุ่มๆ รับรองใครทานสูตรนี้ติดอกติดใจค่ะ ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ให้โรสด้วยนะ ก่อนอื่นเราก็จะเอาเนื้อวัวที่เราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วก็จะมาทุบๆแบบนี้นะ เพื่อว่าจะให้เนื้อของเรามีความนุ่มก่อนที่เราจะไปหมักกันค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้นมข้นจืด1ถ้วยตวง เทลงไปในเนื้อสดที่เราทุบไว้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็จะนวดนวดเนื้อของเราอย่างน้อย 10 นาทีนะคะ เพื่อที่จะให้นมเขาซึมเข้าไปในเนื้อ แล้วก็ตามด้วยสามเกลอ น้ำมันหอย 3 ช้อนโต๊ะเทลงไปในเนื้อของเราแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยซอสฝาเขียว2ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันงาเล็กน้อยเพิ่มความนุ่มและความหอมของเนื้อหมักของเรา จากนั้นเราก็ใช้มือนวดนวดให้ส่วนผสม ซึมเข้าไปในเนื้อของเราหมักอย่างน้อย 2 ชั่วโมงหรือจะข้ามคืนในตู้เย็นนะคะ จากวันนี้รสพอดีจะทำแบบอยากกินกับเตาถ่านค่ะ ก็เลยก่อไฟ วันนี้ก็ใช้กระทะ อบของโอลีเลยค่ะ ก็เอาเนื้อนี่เนื้อของเราหมักได้ที่เลยนะคะ ก็จะเอาไปย่างในไฟอ่อนลงย่างแบบนี้เลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคน เมื่อครบ ตามชิ้นส่วนที่เราต้องการเราก็จะปิดฝาอบไว้นะคะ อย่างน้อย 20 นาทีได้ที่แล้วค่ะทุกคนก็มาพลิกดูนะคะ ก็จะมีไหม้เล็กๆน้อยเดี๋ยวค่อยตัดชิ้นส่วนนะคะ เนื้อสุกแล้วค่ะทุกคนเราก็จะตัดส่วนนี้ออกเล็กน้อย ที่ดำๆเราไม่เอานะคะ เห็นไหมคะเนื้อจะฉ่ำๆนะคะ หั่นบางๆเราจะ ทานพอคำนะคะหั่นตามชอบ ถ้าชอบแบบไหนก็หั่น ตามที่เราชอบเลยนะคะ เนื้อก็จะมีความนุ่มความละมุนค่ะ ได้แล้วค่ะเนื้อย่างของเรา เราก็จะจิ้มคู่กับน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดนะคะ คือจะบอกว่าเนื้อนุ่มจริงๆเลยค่ะสูตรนี้ ลองทำดูนะคะ รับรองว่าอร่อยค่ะ จิ้มน้ำจิ้มแจ่วคือจะบอกว่า ฟินมากเลยค่ะทุกคนน้ำจิ้มแจ่วสูตรนี้เข้มข้นสูตรเด็ดไว้รสค่อยบอกนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ